สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับสำหรับคลิปนี้ เป็นสิ่งที่เรารอคอยกันมานานมากกับ pantip นะทุกคนว่า pantip เนี่ยจริงๆก็อยู่คู่สังคมไทยมาเป็นสิบปีนะครับสิบ สิบปีกันเลยทีเดียวผมไม่มั่นใจนะน่าจะเกือบเกือบยี่สิบแล้วมั้งแต่เกินสิบปีแน่นอนนะครับอ่า pantip เนี่ยก็คือกระทู้เป็นบอร์ดนะครับบอร์ดบอร์ดออนไลน์นี่แหละบอร์ดแชทเอาไว้พูดคุยกันในใน pantip มีสังคมมีห้องต่างๆใช่ไหมแล้ววันนี้ pantip เองก็ได้จับมือกับ Google AdSense ครับสามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะทุกคนใครที่แบบเขียนกระทู้ใครที่ตั้งคำถามแล้วเวลามีคนเข้ามาอ่านมาดูมีโฆษณาเข้ามาในกระทู้นั้นๆรายได้ก็จะเกิดขึ้นกับ Google AdSense แล้วแล้ววันนี้เราจะมาดูวิธีการเปิดสร้างรายได้ pantip กับ AdSense กันนะครับก่อนมารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปแบบช่อง NJ Story ด้วยนะครับทุกท่านถ้าพร้อมแล้วไปกัน สำหรับอย่างแรกเลยทุกคนก็ต้องมีบัญชีของ pantip ก่อนนะครับอ่ะเข้าไปที่หน้าแรกปกติแบบนี้เลยครับเข้าไปที่หน้าแรกของ pantip เลยนะเห็นไหมเขาจะประกาศที่ไฮไลท์เลยนะครับ Google AdSense สร้างรายได้ได้จริงนี่ นะครับข่าวดีเพื่อนๆสามารถสร้างรายได้ไปพร้อมกับใช้งาน pantip ได้แล้วนะว้าวว้าวนะครับอ่าแต่ว่าผมไม่ได้มาสอนวิธีสมัคร pantip นะอันนี้ทุกคนไปลองสมัครดูก็ต้องยื่นบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ทำตามขั้นตอนเข้าไปนะครับแต่วันนี้จะมาสอนว่าถ้าเกิดมีบัญชี pantip อยู่แล้วแล้วก็มีบัญชี AdSense เอามาผูกกันอ่ะทำอย่างไรนะครับอ่ะสิ่งที่จะทำก็คือทำอย่างนี้ครับทุกคนกดที่รูปนี้รูปนี้ขวาบนขวาขวาใช่ป่ะขวาเออขวาบนนี่แหละถูกแล้วเนี่ยเนี่ยที่เป็นรูปเนี้ยนะครับอ่ะพอกดเข้ามาเนี่ยมันจะเจอคำว่าการตั้งค่า เราก็นี่เลยครับการตั้งค่ากดการตั้งค่าการตั้งค่าการตั้งค่ากดตรงนี้ก่อนนะหนึ่งครั้งแล้วก็มากดตรงการตั้งค่าอีกหนึ่งครั้งจะเจอหน้าต่างลักษณะแบบนี้นะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือ นี่นะครับสร้างรายได้นี่เลยทุกคนอันที่ห้านี้สร้างรายได้สร้างรายได้เน้นย้ำสร้างรายได้มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วทุกคนเราจะมีรายได้จากพัน pantip แล้วนะครับสร้างรายได้เสร็จเรียบร้อยก็เจอหน้าต่างลักษณะแบบนี้นะทุกคนอ่ะอ่านดูสิเขาบอกว่าอะไร โครงการความร่วมมือระหว่าง pantip และ Google ในสุดก็ร่วมกันสักทีเพื่อผลประโยชน์ต่อสมาชิก pantip ให้สามารถสร้างรายได้เมื่อเข้ามาตั้งหรือตอบกระทู้แค่ตั้งกระทู้ก็ได้รายได้ตอบกระทู้ก็ได้รายได้ทุกคน Google AdSense สร้างรายได้บน pantip ได้อย่างไรอันนี้ก็เขากดให้อ่านนะก็ไปอ่านของ pantip ก็ได้ pantip ก็มีสอนอยู่คลิปผมก็มีสอนอยู่นะครับอ่ะดังนั้นเราจะทำอะไรต่อครับเรามานี่แหละเริ่มต้นสร้างรายได้ครับผมกดเข้าไปทุกคนกดเข้าไปแล้วจากนั้นเขาก็จะให้เราเลือกบัญชีของ AdSense ที่เรามีเอ่อใครไม่มีก็สมัคร AdSense ซะใครที่มีแล้วก็เอ่อเอา AdSense นั่นแหละบัญชีน่ะเลือกเอาจะเอาบัญชีที่มันขึ้นมาหรือใช้บัญชีอื่นก็ตามสะดวกตามสบายของแต่ละท่านได้เลยนะครับ อ่ะเพราะงั้นผมก็กดเข้าไปเขาก็จะขอสิทธิ์ครับ pantip เนี่ยก็จะขอเอ่อสิทธิ์เข้าถึงบัญชี Google ของคุณนะครับ ก็ลองอ่านอ่านดูนะ แล้วก็ลองเลื่อนลงมานะ พอเลื่อนลงมาเสร็จนะครับ ถ้าเราโอเคเราก็ดำเนินการต่อ ถ้าเราไม่โอเคเราก็ยกเลิก แต่เราต้องการสร้างรายได้ใช่ไหม เราก็ต้องดำเนินการต่อจ้า กดตรงนี้นะครับ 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 ดำเนินการต่อ กดเสร็จเรียบร้อย นี่ก็จะมีปุ่มการผูกบัญชี AdSense นะครับ สร้างรายได้ด้วย AdSense นะครับ อ่า สิ่งที่ต้องทำกดปุ่มนี้ครับ เชื่อมกับ AdSense กดเชื่อมกับ AdSense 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 ผมว่าเออจอเว็บแคมผมมันดูแปลกๆนะ มันดูแบบสะดุดสะดุดยังไงชอบกลอ่ะ ไม่เป็นไรทุกคน กดเชื่อมต่อกับ AdSense ก่อนเลย ก่อนที่จอเราจะดับไป กดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาก็บอกว่าเชื่อมต่อกับ AdSense pantip ดอท คอม นะ อันนี้ก็บอกคุณเชื่อมต่อกับ Google AdSense แล้ว แล้วก็กดปิดไปได้เลยครับ ปึ้ง อ่ะเขาก็บอกว่าการเชื่อมต่อ AdSense สำเร็จนะ รหัสผู้เผยแพร่ พี ยู บี เท่าไหร่ก็ว่ากันไป แล้วก็กดตกลงได้เลยนะจ๊ะ กดเสร็จเรียบร้อยก็เจอหน้าต่างลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้ผูกบัญชีสำเร็จนะครับ เขาก็จะให้เราตรวจสอบสถานะการเชื่อมต่อก็ลองกดดูสักทีนึงก็ได้นะทุกคน กดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาบอกว่ากำลังตรวจสอบเว็บไซต์ ซึ่งโดยปกติ AdSense เนี่ยก็จะตรวจสอบเว็บไซต์ประมาณหนึ่งวัน โดยประมาณนะครับ งั้นเราเข้าไปส่อง AdSense กันดีกว่า ก็กดปุ่มที่ไปที่ AdSense นะครับ ไปที่ AdSense ก็จะเจอหน้าต่างลักษณะแบบนี้ อ่า ตรงนี้ก็บอกว่าเป็น pantip ดอท คอม กำลังเตรียมตัวแล้ว กำลังเตรียมพร้อมอยู่ กำลังเตรียมพร้อมอยู่นะ ยืนยันการเป็นเจ้าของเว็บไซต์ อ่า สิ่งที่เขาต้องทำนะ แล้วก็ขอรับการตรวจสอบแล้วนะครับ แต่ว่าโดยปกติก็รอ สองถึงสาม วันประมาณเช่นนั้นเองนะครับ ส่วนนานสุดก็ สอง สัปดาห์ ดังนั้นใครที่มาดูคลิปนี้ บางทีคุณก็อาจจะเจอวันเดียวเสร็จ บางทีคุณก็จะเจอสองวันเสร็จ บางทีคุณรอไปห้าวันไม่เสร็จ ก็เขาบอกครับว่าไม่เกินสองสัปดาห์ ไม่ใช่ไม่เกินสิ อาจจะใช้เวลาถึงสองสัปดาห์ เพราะว่าตอนที่ทำ YouTube อะฮะ แล้วคนมาทำ AdSense เนี่ย ก็จะเจอปัญหาเนี้ย บางทีข้อที่สองตรวจสอบ AdSense น่ะ นานสองสัปดาห์ แล้วผมเคยเจอข้อสามนะ ตรวจสอบคลิปในช่องนานสองเดือน นานสองเดือน ทุกคน เพราะฉะนั้นใช้เวลาในการเชื่อมสองเดือนด้วยกัน มีอยู่ช่องหนึ่งที่มาปรึกษาผมนะครับ ก็ ก็ ก็ต้องทำใจกันนิดนึงแล้วกันเนาะ อ่ะ จากนั้นพอเรากลับมาดูที่หน้านี้นะครับ เขาก็บอกว่า อ่ะ กำลังตรวจสอบสถานะการเชื่อมโยงนี้คือรอประมาณหนึ่งวันผ่านไปนะทุกคน เราก็ไปกันต่อนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะทุกคน เขาก็บอกว่าคุณพร้อมสร้างรายได้ได้แล้ว อันนี้คือผมรอมาหนึ่งวัน รอมาหนึ่งวันนะครับ อ่า เปิดพร้อมสร้างรายได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็เลยลองเข้าไปดูนะครับ อ่ะ กด กด กดไอ้ปุ่ม ปุ่ม ปุ่มเนี้ย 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 ไปที่ AdSense เนี่ย เข้าไปดูที่ AdSense นะ อ่า ก็ขึ้นเลยว่าเป็นเว็บไซต์ pantip นะครับ แล้วก็ตรงนี้จากการดำเนินการก็เป็นพร้อมแล้วนะครับ อันนี้พร้อมแล้ว การตั้งค่าโฆษณาควบคุมโดย pantip เอ ดี เอส เอ็กซ์ ที X อะไรไม่รู้เนี่ยก็ควบคุมโดย pantip รายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคุณ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กับ pantip ว้าวทุกคน pantip โคตรสปอร์ตเลยครับผม ปกติเนี่ยกับ YouTube เนี่ยเราโดนหักกันครึ่งๆนะทุกคนรู้ป่ะสี่สิบเท่าไหร่ห้าสิบสี่กับเอ่อสี่สิบหกมั้งถ้าจำไม่ผิดจะตัวเลขมันเกือบครึ่งๆอ่ะที่เราแบ่งกับ YouTube นะแต่นี่ pantip โคตรสปอร์ตเลยครับให้เรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ pantip เอาศูนย์ก็โห ไม่รู้อนาคตเขาจะเปลี่ยนตัวเลขนี้หรือเปล่านะแต่เบื้องต้นนี้ก็ขอให้ดาว pantip ก่อนให้ห้าดาวเลยให้ห้าดาวเลยเดี๋ยวไปรีวิวในแอปพลิเคชันด้วยตอนนี้ให้ให้ดาวนี้ก่อนห้าดาวเลยนะครับคุณสปอร์ตมากใจดีสุดๆเลยนะครับอ่ะเข้าไปดูครับในกระทู้ pantip ที่ผมลองตั้งขึ้นมาเล่นๆนะครับแล้วก็มีคนมาตอบความคิดเห็นอะไรต่างๆเหล่านี้มันจะมีโฆษณาแบบนี้ทุกคนเข้ามาที่เราที่ผมก็สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะแล้วแล้วแล้วเราจะได้เงินยังไงนะครับอ่ะมันก็มีโฆษณาแบบนี้โผล่เข้ามาในกระทู้ถูกป่ะใครที่ผ่านตาเนี่ย เขาเรียกว่าเอ่อการแสดงผลนะครับมันแสดงผลมาหนึ่งครั้งอย่างเงี้ยอ่าใครเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งอีกคนหนึ่งอีก user หนึ่งก็อีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้งอะไรเงี้ยนับเป็นครั้งครั้งไปอันเนี้ยก็จะได้เงินนะครับแต่ว่า rate เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันอ่าแล้วแล้วเงินมาจากไหนเงินมาจากไหนใช่ป่ะก็อย่างเช่นโฆษณาตัวนี้เป็นของ พี ที ที อี พี นะครับ พี ที ที อี พี เนี่ยเขา โดยปกตินะมันมีสองแบบเขาโฆษณาเองหรือเขาจะผ่านเอเย่นอ่ะก็แล้วแต่แล้วแต่อาจจะมีเอเจนซี่นะครับหรือว่าเขาจะโฆษณาเองก็ได้เขาก็จะเอาเงินนะครับจ่ายไปที่ Google Ad ฟังให้ดีนะ เอ ดี เอส Google Ad Google Ad เนี่ยมันก็จะยิงโฆษณาตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับแล้วเผอิญ pantip ไปจับมือกับ Google AdSense ถูกป่ะให้ Google Ad เนี่ยเอาโฆษณามาใส่ใน pantip ได้อ่าเราก็จะได้เงินจาก Google AdSense ที่โอนมาจาก Google Ad อืมลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ อ่ะปตทอ่ะ พี พี ที อ่ะผมว่าผู้ลงโฆษณา P P พี ที ที พี ที ที อ่ะจ่ายเงินให้ Google Ad นะครับจ่ายเงินให้ Google Ad นะ Ad ก็เอาโฆษณามาใส่ใน pantip มาเขียนงี้ปะพัน P A N pantip อ่ะ pantip นะครับ pantip ก็บวกกับ Google AdSense AdSense S E N AdSense นะครับอ่ะพอลงเสร็จนะจ่ายเงิน AdSense มาลงนี่ AdSense ก็โอนเงิน Ad ก็โอนเงินเข้า AdSense แล้วเงินก็จะถูกส่งมาหาพวกเราชาว pantip อ่าใครเป็นชาวยูทูบเบอร์ก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยเงินมันจะมาลักษณะเนี้ยแต่ข้อข้อที่ผมตกใจมากคือปกติเนี่ยอ่าถ้าไม่ใช่ pantip ใช่ป่ะถ้าเป็น วาย ที ว าย ที ว าย ที เขาจะแบ่งประมาณ สี่สิบ สี่สิบเก้า หรือ สี่สิบหก ผม สี่สิบหก มั้ง ผมจำตัวเลขไม่ได้นะครับ เราจะได้อยู่ ห้าสิบห้า หรือ ห้าสิบสี่ เนี่ย โดยประมาณนะ เราได้ครึ่งครึ่ง ผมเรียกครึ่งครึ่งกับ YouTube แต่เมื่อกี้เท่าที่เราเห็นใช่ป่ะ ให้ทุกคนดูนะ ให้ดูนี่นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับคุณ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กับ pantip แสดงว่า pantip ไม่เอาเลย แล้วให้เราเต็มๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ร้องกรี๊ดเลยดังๆนะครับ ขอบคุณ pantip ขอบคุณ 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 ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของรายได้ที่มันแสดง เอ่อ ผมอธิบายได้ไม่ครบนะทุกคนว่าอะไรคืออะไรบ้าง เพราะมันไม่มีอะไรให้อ่านเลย แต่โดยทำเทียบ โดยปกติแล้วที่ทำ YouTube เนี่ย เอาตามความเข้าใจของผมนะ รายได้โดยประมาณของเราจะอยู่ตรงนี้ อย่างผมเนี่ยได้ศูนย์บาทอยู่นะครับ แล้วก็จำนวนหน้าเว็บที่ถูกเปิดดู ก็ผมเดาว่ามันคือการเปิด เปิดผ่าน เปิดเข้ามาแล้วเจอ ยี่สิบสี่ ครั้งนะครับ แต่ไม่มีใครคลิกโฆษณา เอ่อ จำนวนคลิกเนี่ยผมเข้าใจว่าถ้ามีการคลิกโฆษณาเนี่ยมันจะแสดงผลตรงนี้นะครับ ทีนี้ อาร์ พี เอ็ม ของหน้าเนี้ย อาร์ พี เอ็ม เนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อาร์ พี เอ็ม ทุกคนจำศัพท์นี้ให้ดีนะ อาร์ พี เอ็ม มันคือค่าเฉลี่ยในการแสดงผล หนึ่งพัน ครั้ง หนึ่งพัน ครั้งที่มันมีการแสดงผลเราจะได้เงินโดยประมาณนะ อย่างเงี้ย หนึ่งพัน ครั้งที่มีการแสดงผลนะครับ เราจะได้เงิน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาท อืม ของหน้านี้ ของหน้านี้บาท ทีนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาท เขียนอย่างงี้ป่าวะ เออ เขียนอย่างงี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทนะครับ ของหน้านี้นะ ของหน้านี้ ของ ของ อาร์ พี เอ็ม ของหน้า ซึ่งคำว่าของหน้าเนี่ย ผม ผมไม่เข้าใจจริงๆ ส่วนอีกอันนึง อาร์ พี เอ็ม ของการแสดงผลนะครับ อันเนี้ยผมเข้าใจว่ามันน่าจะมีสองส่วนตามที่ pantip บอกอ่ะ คือเราตั้งกระทู้ เราก็ได้เงินถูกปะ เราไปตอบกระทู้ เราก็ได้เงิน ผมเข้าใจว่าการแสดงผลอันหลังเนี่ย น่าจะเป็นการตอบกระทู้หรือเปล่า ไม่ ไม่ ไม่รู้นะ ไม่รู้ ไม่ confirm ให้นะครับ เออ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีคำว่าการแสดงผลอีก สิบหก ครั้ง กับจำนวนหน้าเว็บที่ถูกเปิดดู อันนี้คืออาจจะมีคนเปิดเข้าไปดู ส่วนนี้มีการแสดงผลโฆษณา อืม เป็นไปได้ เป็นไปได้ แสดงผลโฆษณา คือข้างหน้านี้มันอาจจะไม่มีโฆษณา เออ เข้าไปดูอาจจะไม่เจอโฆษณา แต่โฆษณาจริงๆที่มันเกิดการแสดงผลเนี่ยคือ สิบหก ครั้ง อ่ะ ก็รายได้ อาร์ พี เอ็ม เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์สอง เท่ากับความหมายว่า หนึ่งพัน ครั้งนะครับ หนึ่งพัน ครั้งจะได้เงินเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง อ่ะ ดูยอดนี้ให้ดีนะ ยอดนี้ก็จะล้อกลับไปตรงนี้ เพราะฉะนั้น สิบหก ครั้ง เท่ากับว่ายังไม่ได้เงิน สิบหก ครั้งก็จะได้เป็น ศูนย์ บาทแบบนี้ แต่ถ้าสมมุติมี หนึ่งพัน การแสดงผล เราก็จะได้เงิน ศูนย์จุดศูนย์สอง อ่ะ งั้นอยากได้เงินสักร้อยหนึ่งทำยังไง หนึ่งร้อยใช่ไหม คุณก็มีศูนย์เข้าไปกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ สี่ตัวก็เอา ศูนย์ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน แล้วก็บวกสี่ตัว สอง สาม สี่งั้นค่าประมาณการนะครับ มีการแสดงผล <laughs> สิบล้านวิว สิบล้านครั้งจะได้เงินเท่ากับประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ยู เอส โทษทีไม่ใช่หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อย ยู เอส ก็ สามพันห้าร้อย สามพันสี่ร้อย โดยประมาณ สามพันสี่ร้อย นะ แต่ว่า AdSense ก็จะมีหักภาษีนิดหน่อย แล้วก็ค่าธรรมเนียมการโอนเข้าธนาคารประเทศไทยอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ จบประมาณนี้ทุกคนเมาส์มอยเรื่องการสร้างรายได้จาก pantip นะ ใครมีคำถามอะไรก็ จริงๆอยากจะให้ถามเข้ามาได้นะ แต่ว่าตอนนี้มันมาใหม่ไง ยังยังยังไม่เชี่ยวชาญ แต่เอามาทักมาคุยกันแล้วกันนะเหมือน YouTube อะทักมาคุยกันได้นะครับ ถ้าตอบได้ก็จะตอบแล้วกัน ถ้าตอบไม่ได้ก็ก็ก็เดี๋ยวช่วยกันหาคำตอบไปแล้วกัน เพราะว่ามันเพิ่งมาใหม่ไง ยังยังไม่เชี่ยวนะครับ ไม่เหมือน YouTube เชี่ยวแล้ว สามารถแก้ปัญหาให้ชาวบ้านเขาไปได้เรื่อยๆนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะทุกคน มีอะไรก็ทักทายมาคุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับ หรือถ้าอยากจะสนับสนุนน้ำชาขั้นพิเศษก็กด Super Thanks กดสมัครสมาชิกช่องก็ได้นะครับ เลี้ยงข้าวผมหน่อยแล้วกัน ขอบคุณนะครับบ่นมากไปแล้ววันนี้